โอ้ยตายแล้วฉัน หยุดไปหลายวันไม่ได้นำมาสอนนักลงนักเรียนเลย ไม่รู้เป็นยังไงกันบ้าง ดื้อกันไปถึงไหนก็ไม่รู้ สูตรที่สอนไปเนี่ยเอาไปทำกันเป็นยังไงกันบ้าง เฮ้ย ฉันละเป็นห่วงแต่ละคน เทน้ำเชื่อมก่อนสิ วันนี้จะสอนทำน้ำบ๊วยสักหน่อย บ๊วยมะนาวกินเย็นๆชื่นใจ โอ้ยก่อนจะไปเย็นชื่นใจ ขอกินกาแฟก่อนแล้วกัน เอาตัวนี้แหละ มอคค่า หอมอร่อยมาก กาแฟเพื่อสุขภาพ ฉีกชงดื่ม ง่ายจะตาย ไม่ต้องไปยุ่งยากอะไร อ่ะ จะได้สดชื่นสักหน่อยสิ ก่อนจะเข้าสอนนักเรียนเนี่ย น้ำร้อนมา นี่ขนาดยังไม่กินยังหอมขนาดนี้ อืม หอมจริงๆเลย นักเรียนฉันเริ่มทยอยมากันหรือยังเนี่ย ยังไม่มาฉันก็ดื่มกาแฟก่อนแล้วกัน โอ้โห ชื่นใจจริงๆ มอคค่า โกโก้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว้าว ใส่โกโก้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย ไม่มีไม่มีน้ำตาล ไม่มีเอ่อ ไม่มีครีมเทียม เลิศมาก เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพของจริง ดื่มอีกที ชื่นใจ เอาเอาพวกเธอมามามาเร็วๆเข้าโรงเรียนกันได้แล้ว ฉันมาแล้วคุณครูมาแล้วพวกเธอ เข้าเรียนกัน ไหนดูซิมากันครบหรือเปล่า นักเรียนของฉัน อืม ดีมากดีมาก นี่ ช่วงที่ฉันหยุดไปน่ะ ฉันก็มัวแต่ยุ่งงานฉันก็เลยไม่ได้มาหาเธอนะ แต่ว่าก็ยังมียอดสั่งจองสูตร เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ เพื่อนๆเธอหลายคนสั่งจองสูตรเยอะมาก วันนี้ฉันต้องทำคลิปเสร็จฉันได้คิวงานยาวเหยียดต้องไปส่งสูตรให้ด้วยนะคะ มีหลายคนนะคะถามครูมาว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่อ่ะจะชงได้เลยไหม เอาอย่างนี้ดีกว่า ครูถามพวกเธอกลับแบบนี้นะคะ ฉันจะถามเธอนะ อ่านให้ฟัง ช็อกโกแลต อ่ะวิธีชงช็อกโกแลต น้ำตาลหนึ่งช้อนนะเธอตักไปสิน้ำตาลหนึ่งช้อน ตักสิยะ ตักตัก เออ ผงช็อกโกแลตนะคะ สองช้อนชาพูนพูน อ่ะตักลงไป แล้วก็น้ำร้อนหนึ่งร้อยมิลลิลิตร คนให้ละลายก่อน เอาคน คนเข้าไปให้ละลายก่อน นมข้น สามสิบมิลลิลิตร ตวงมาสิยะ นมข้น สามสิบมิลลิลิตร นมจืดอีก สามสิบมิลลิลิตร ก็ตวงใส่เข้าไป สามสิบมิลลิลิตร คนให้เข้ากัน มันยากตรงไหนอะฉันว่ามือใหม่ก็ทำได้นะเนี่ยเนี่ยบอกทุกอย่างเลยตักน้ำตาลกี่ช้อนตักผงช็อกโกแลตเท่าไหร่ใส่นมข้นนมจืดเท่าไหร่ใส่น้ำร้อนกี่ มิลลิลิตร มันไม่มีอะไรยากซับซ้อนเลยนะครูว่านะคะก็เหมือนกับสูตรตำราทำอาหารน่ะตำราทำอาหารเขาบอกให้คุณใส่น้ำตาลหนึ่งช้อนใส่น้ำน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำร้อนครึ่งลิตรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำตามเขาอยู่แล้วถูกไหมฮะดังนั้นแล้วเนี่ยสูตรเนี่ยพวกเธอเลิกกังวลเถอะใครที่เป็นมือใหม่อยู่อยากเปิดร้านกาแฟหรือใครที่แบบจะเกษียณอยู่แล้วอะ แล้วมีความคิดว่าไม่อยากเป็นภาระลูกหลานอยากหาอะไรทำแก้เบื่อแก้เซ็งเกษียณมาแล้วต้องมานั่งอยู่บ้านเฉยๆน่าเบื่อมากนะคะซึ่งคุณยังมีแรงทำอะไรได้อีกตั้งเยอะตั้งแยะนะคะคนสมัยนี้อายุ ห้าสิบห้า หกสิบ นี่ยังทำอะไรได้อีกตั้งเยอะนะคะยังเฟี้ยวฟ้าวอยู่นะจ๊ะฉันจะบอกไม่ให้อ๋อ ดังนั้นแล้วน่ะบางคนเนี่ยเกษียณแต่อยากหาอะไรทำหน้าบ้านตัวเองนี่ค่ะสูตรชงกาแฟมาง่ายๆเลยแบบง่ายๆสบายๆเอ่อมาดามทำให้หมดแล้วนะคะคือมาดามใส่ประสบการณ์มาดามใส่ลงไปในเล่มนี้ให้คุณเต็มที่แล้วคุณเอาไปชงได้เลยนะคะดังนั้นใครสนใจสั่งสูตรมาดามสั่งมาได้เลยนะคะส่วนในเรื่องของกาแฟสำเร็จรูปก็สั่งมาดามได้นะคะมีทั้งแบบเอ่อมอคค่าแบบนี้นะคะมอคค่าเราจะเป็นโกโก้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็จะเป็น black coffee ใครไม่ชอบกินกาแฟใส่น้ำตาลแนะนำตัวนี้เลยนะกินดีมากๆเลยมันเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะเราใส่ใจสุขภาพคนที่รักการกินกาแฟแต่ว่ารักสุขภาพด้วยอ่ะจะทำยังไงอ่ะเนาะเขาไม่มีน้ำตาลแล้วก็เขาก็ไม่มีครีมเทียมด้วยบำรุงสุขภาพบำรุงสายตาเราด้วยนะคะเพราะว่าเขามีส่วนผสมของเอ่อสารสกัดจากดอกดาวเรืองนะคะมันมีส่วนผสมที่เป็นลูทีนบำรุงสายตาเราด้วยนะคะลองดูนะสนใจสั่งมาดามได้นะคะมาดามดื่มทุกวันเลยค่ะนะสำหรับกาแฟแก้วนี้นะคะมา มาที่ เมนูในวันนี้นะคะจะพาพวกเธอทำบ๊วยโซดามะนาวแก้วยี่สิบสองออนเอาสิมาเริ่มกันเลยนะคะบ๊วยโซดามะนาวเนาะอ่ะคราวนี้เราก็มาถึงวิธีการชงนะคะเราก็จะเริ่มจากการใช้บ๊วยนะคะมาดามใช้บ๊วยตัวนี้นะคะหาซื้อได้ตามท้องตลาดเลยมาดามซื้อที่ตลาดนะคะมาดามจะใส่บ๊วยลงไปสามลูกค่ะและมาดามไม่เอาน้ำบ๊วยนะคะบางทีมันจะเค็มจนเกินไปนะ โอเคใส่สามลูกลงมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วจากนั้นเธอขยี้มันให้แหลกคามือเธอไปเลยค่ะบดขยี้มันเข้าไปขยี้มันเข้าไปนะ ขยี้เสร็จแล้วเนี่ยเธอก็ เอาเม็ดออกนะคะ อ่า บ๊วยโซดามะนาวอ่าบางคนมีความสงสัยไงว่าไอ้มาดามบ๊วยโซดามะนาวทำไมเวลาหนูใส่น้ำตาลลงไปแล้วอ่ะมันไม่แตกนะคะ มันจะแตกได้ยังไงล่ะลูก หืมหนูใส่โซดาหนูไม่ได้ใส่น้ำร้อนจ้าหนูจะใส่น้ำตาลได้ยังไง มาจะชงให้ดูนะ พอบี้บ๊วยแบบนี้แล้วใส่โซดาลงไปโซดาแช่เย็นนะจ๊ะขอย้ำแช่เย็นแล้วเธอจะได้ใจลูกค้ามากนะคะโซดาเนี่ยเวลามันแช่เย็นเนี่ยมันจะแบบ ซ่าโอ้ยกินแล้วมีแรงนะจ๊ะ อ่ะเปิดก่อน อ่ะมาใส่โซดาลงไปที่สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ โซดาใส่ลงมาสองร้อยมิลลิลิตร โอเคพอเราได้สองร้อยมิลลิลิตรแบบนี้ นะพวกเธอพวกเธอก็ใส่น้ำเชื่อมนะคะใส่น้ำเชื่อมลงไปหกสิบมิลลิลิตร นะความหวานลดได้เพิ่มได้นะคะ มาดามจะใส่สองครั้งนะคะ ครั้งละสามสิบมิลลิลิตร อ่าโอเคมาใส่ลงมาละหกสิบมิลลิลิตรจากนั้นนะคะพวกเธอ เนี่ยเห็นไหม ชงบ๊วยโซดามะนาวไม่ได้ใส่น้ำตาลใส่น้ำเชื่อมเข้าใจไหมฮะ ดังนั้นหลายคนที่เป็นมือใหม่ ถามมาดามว่าเวลาชงบ๊วยโซดามะนาวใส่น้ำตาลไปแล้วทำไมมันไม่ละลายคุณรู้หรือยังคะนี่คือโซดาค่ะมันจะละลายได้ยังไงถูกไหมอ่าโอเคใส่น้ำเชื่อมนะคะจากนั้นใส่มะนาวมะนาวมาดามจะใส่ลงไปที่ยี่สิบมิลลิลิตรนะคะ คุณอย่าลืมนะบ๊วยเขามีความเปรี้ยวอยู่ในตัวด้วยนะคะไม่ใช่เค็มอย่างเดียวมันมีความเปรี้ยวด้วยยี่สิบมิลลิลิตรอ่าใส่ลงไปน่ะเห็นไหม เรียบร้อยละ ตักน้ำแข็งเลยค่ะ แล้วก็เตรียมเสิร์ฟนะคะ อ่ะ มันก็ได้พอดีแก้วนะคะ ก็ เอามะนาวหั่นแว่นนะคะตกแต่งหน่อยเนาะ โอเค เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับสูตรบ๊วยโซดามะนาวแก้วยี่สิบสองออนซ์ อ่ะมาฉันจะได้ชิมให้เธอดูว่ามันเป็นยังไงกินทั้งร้อนกินทั้งเย็นไปเลยในตัวฉันนะเอามาสิดูซิสูตรของฉันเป็นยังไงชิม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอ้โห คุณ อากาศร้อนๆนะมันชุ่มคอมากจะบอกให้นะลองเอาสูตรฉันไปทำดูนะคะเอาไปปรับใช้คุณจะเพิ่มหวานกว่านี้ก็ได้คุณจะลดหวานกว่านี้ก็ได้อยู่ที่ลูกค้าคุณเขาชอบกินแบบไหนนะปรับใช้เอา อร่อยมากกินแล้วชุ่มคอมากๆเลยนะลองเอาไปทำดูนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้มาดามด้วยนะเข้ามาดูแล้วกดไลค์กดแชร์ให้มาดามหน่อยดันฟีดให้มาดามเยอะๆหน่อยนะคะแชร์ให้กับเพื่อนๆที่เขายังไม่รู้สูตรให้เขาได้รู้มันจะได้เป็นวิทยาทานได้ด้วยนะคะคลิปนี้ อี พี นี้จบแล้วจ้าคลิปหน้าเจอกันใหม่มาลุ้นกันว่ามาดามจะทำอะไรให้ดูอีกนะวันนี้ลาไปก่อนนะพวกเธอบ๊ายบาย จะกินอะไรต่อดีจะกินบ๊วยหรือจะกินกาแฟเอาทั้งสองอย่างไปแล้วพวกเธอ